จินตนาการถึงโลกที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของคุณไม่จำเป็นต้องชาร์จแบตเตอรี่อีกต่อไปตลอดอายุการใช้งาน นั่นคือการปฏิวัติที่กำลังจะพลิกโฉมโลกพลังงานของเรา ในคอลัมน์ IT Talk วันนี้เราจะพูดถึงแบตเตอรี่นิวเคลียร์ขนาดจิ๋วหรือที่เรียกว่า Betavoltaics ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเกี่ยวกับพลังงานที่ยั่งยืนและมีประสิทธิภาพ แต่ก่อนจะลงรายละเอียดลองนึกภาพดูสิว่าหากคุณมีเครื่องกระตุ้นหัวใจที่ทำงานได้นานถึง 50 ปี โดยไม่ต้องยุ่งยากกับการเปลี่ยนแบตเตอรี่มันจะช่วยชีวิตผู้ป่วยได้มากแค่ไหน แต่ นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าตื่นเต้นและน่าคลางแคลงเทคโนโลยีนี้มาจากการใช้พลังงานนิวเคลียร์แบบที่เราไม่เคยคุ้นเคยมาก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามคอลัมน์ IT Talk ทุกท่านในยุคที่โลกกำลังต่อสู้กับปัญหาพลังงานที่ขาดแคลนและการหาแหล่งพลังงานที่สะอาดและคงทนเทคโนโลยีหนึ่งกำลังขึ้นมาท้าทายทุกอย่างนั่นคือแบตเตอรี่นิวเคลียร์จิ๋ว Micro Nuclear Batteries หรือที่รู้จักในชื่อ Betavoltaics เทคโนโลยีนี้แตกต่างจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดใหญ่ที่เราคุ้นตาโดยสิ้นเชิงมันคือการย่อพลังงานอะตอมให้อยู่ในรูปแบบที่เล็กกระทัดรัดปลอดภัยและมีอายุการใช้งานยาวนานเกินคาดเดาแต่ส่วนที่หลายคนมองข้ามคือมันไม่ได้ใช้ปฏิกิริยาลูกโซ่หัก หรือความร้อนเหมือนเครื่องปฏิกรณ์ใหญ่ๆเลยมันเป็นการแปลงพลังงานจากสลายตัวของรังสีให้เป็นไฟฟ้าได้อย่างชาญฉลาด โลกของเทคโนโลยีพลังงานกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่น่าตื่นเต้นเมื่อบริษัทและสถาบันวิจัยในจีนพัฒนาแบตเตอรี่นิวเคลียร์ขนาดเล็ก Nuclear Battery หรือที่เรียกว่าเทคโนโลยี Betavoltaic ซึ่งสามารถให้พลังงานต่อเนื่องได้นานถึง 50 ปี และกำลังวิจัยเพื่อยืดไปถึง 100 ปี โดยมีขนาดเล็กเท่าเหรียญกษาปณ์มันจะช่วยแก้ปัญหาการชาร์จแบตเตอรี่ในอุปกรณ์บางชนิดได้โดยตรงโดยไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาลองนึกภาพเซ็นเซอร์ในบ้านอัจฉริยะของคุณที่ทำงานได้ตลอด 50 ปีโดยไม่ต้องเปลี่ยนแบตหรือชาร์จมันจะทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นมากเลยทีเดียว แล้วแบตเตอรี่นิวเคลียร์จิ๋วทำงานอย่างไรล่ะ เพื่อให้ผู้อ่านมือใหม่เข้าใจง่ายขึ้นลองคิดภาพสลายตัวของอะตอมเหมือนกับแบตเตอรี่ธรรมดาที่ค่อยๆคายพลังงานออกมา Betavoltaic ผลิตไฟฟ้าจากการแปลงพลังงานจากการสลายตัวของกัมมันตรังสีโดยเฉพาะการสลายตัวแบบเบต้า beta decay ให้กลายเป็นกระแสไฟฟ้ามันไม่เหมือนเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ต้องใช้ปฏิกิริยาลูกโซ่ความร้อนหรือชิ้นส่วนเคลื่อนไหวไอโซโทปที่นิยมใช้เช่นนิกเกิล 63 หรือ Carbon14 จะปล่อยอนุภาคอิเล็กตรอนที่มีพลังงานต่ำอิเล็กตรอนเหล่านี้ถูกกักเก็บโดยวัสดุเซมิคอนดักเตอร์แล้วเกิดกระแสไฟฟ้าที่ไหลต่อเนื่องแม้ว่าจะมีกำลังวัตต์น้อยแต่ก็มีอายุขัยยาวนานมากเหมือนกับไฟฉายจิ๋วที่ส่องแสงได้ตลอดทั้งชีวิตของคุณเลยละ ตอนนี้มาดูการพัฒนาที่น่าสนใจกันครับความก้าวหน้านี้เริ่มจาก Betavolt ที่เพิ่งเปิดตัว BV100 แบตเตอรี่นิวเคลียร์ต้นแบบที่ใช้พลังงานจากไอโซโทปนิกเกิล 63 ไอโซโทปนี้ปล่อยอนุภาคบีตาที่มีพลังงานต่ำมากทำให้ปลอดภัยกว่าการใช้รังสีแกมมา แกมเมอหรืออัลฟา ในระบบพลังงานขนาดใหญ่กำลังไฟ 100 ไมโครวัตต์ W อาจไม่พอสำหรับสมาร์ทโฟนแต่เหมาะกับอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานต่ำอย่างต่อเนื่องเช่นเซ็นเซอร์ระยะไกลที่ตรวจจับอุณหภูมิในฟาร์มหรือโดรนที่บินสำรวจพื้นที่กว้างใหญ่โดยไม่ต้องรอชาร์จและแน่นอน เครื่องกระตุ้น หัวใจที่ช่วยชีวิตผู้ป่วยได้อย่างต่อเนื่องหรือยานสำรวจอวกาศที่ทำงานได้ในสภาพแวดล้อมที่ห่างไกลจากโลก ข้อมูลจำเพาะหลักของ BV100 น่าสนใจมาก ขนาดเท่าเหรียญกษาปณ์สะดวกติดตั้งในอุปกรณ์เล็กๆ กำลังขับ 100 ไมโครวัตต์ W พอดีสำหรับงานที่ไม่ต้องการพลังงานสูง อายุการใช้งานสูงสุด 50 ปีไม่ต้องชาร์จหรือบำรุงรักษาเลย แหล่งเชื้อเพลิง ไอโซโทปนิกเกิล 63 ที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ไม่ต้องชาร์จ ไม่ต้องบำรุงรักษา ไม่ต้องหยุดทำงานทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมาก ส่วนที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัย Northwest Normal ในการสู้กำลังพัฒนาแบตเตอรี่นิวเคลียร์แบบ Carbon14 ที่ได้รับการออกแบบให้ใช้งานได้นานถึง 100 ปี Carbon14 ปล่อยอนุภาคบีตาพลังงานต่ำและมีครึ่งชีวิตยาวกว่า 5,000 ปีนักวิจัยวางแผนจะฝัง Carbon14 ลงในโครงสร้างเพชรเทียมเพื่อสร้างแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นาน1ศตวรรษโดยไม่ต้องบำรุงรักษาแม้ยังอยู่ในห้องทดลองแต่รุ่นแรกแสดงศักยภาพมหาศาลสำหรับภารกิจอวกาศลึกเช่นยานสำรวจดาวเคราะห์อื่นหรือเซ็นเซอร์ใต้น้ำที่ตรวจสอบมหาสมุทรเป็นเวลาหลายสิบปีและอุปกรณ์ปลูกถ่ายทางการแพทย์อย่างเครื่องกระตุ้นหัวใจหรือเครื่องกระตุ้นประสาทที่ช่วยชีวิตผู้ป่วยโดยไม่ต้องผ่าตัดบ่อยๆรวมถึงระบบติดตามและเฝ้าระวังระยะไกลที่ทำงานได้อย่างเชื่อถือได้ในสถานที่ห่างไกล ตอนนี้มาถึงคำถามยอดฮิต ความปลอดภัย แม้ชื่อจะมีคำว่า นิวเคลียร์ แต่แบตเตอรี่นี้ไม่ได้ทำงานเหมือนเครื่องปฏิกรณ์เลยแหล่งพลังงานเป็นไอโซโทปที่ปล่อยอนุภาคเบต้าพลังงานต่ำซึ่งถูกกั้นได้ด้วยวัสดุห่อหุ้มอย่างเพชรสังเคราะห์หรือโลหะหนาเมื่อออกแบบและจัดการอย่างถูกต้องความเสี่ยงต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อมจะน้อยมาก แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องอาจกลายเป็นเรื่องโต้เถียงบางคนอาจสงสัยว่าแม้ปลอดภัยแต่การใช้รังสีในชีวิตประจำวันจะกระทบกับสุขภาพระยะยาวหรือไม่หรือสิ่งแวดล้อมจะได้รับผลจากซากแบตเตอรี่เหล่านี้อย่างไร มันเป็นมุมมองที่น่าสนใจที่หลายคนยังไม่ค่อยพูดถึง อย่างไรก็ตามความท้าทายที่ต้องเผชิญยังมีอีกมากแม้จะน่าตื่นเต้นแต่เทคโนโลยีนี้ยังต้องแก้ปัญหาใหญ่ๆเช่นการเพิ่มกำลังไฟต่อหน่วยให้เพียงพอสำหรับการใช้งานที่หลากหลายขึ้นลดต้นทุนในการผลิตไอโซโทปและกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยและกฎหมายที่ชัดเจนสำหรับการใช้งานและการกำจัดซากแบตเตอรี่ในอนาคตแต่ที่นี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามการพัฒนาอย่างรวดเร็วของจีนกำลังนำเราเข้าใกล้ความเป็นจริงที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางชนิดอาจไม่ต้องพึ่งพาการชาร์จอีกต่อไปตลอดอายุการใช้งานจินตนาการถึงสมาร์ทโฟนในอนาคตที่ไม่ต้องเสียบปลั๊ก หรือรถยนต์ไฟฟ้าที่มีแบตเตอรี่นิวเคลียร์ที่ทำงานได้นานหลายสิบปีมันจะเปลี่ยนอุตสาหกรรมพลังงานไปอย่างไร แล้วเพื่อนๆล่ะครับคุณคิดอย่างไรกับแบตเตอรี่นิวเคลียร์จิ๋วนี้มันเป็นนวัตกรรมที่ควรสนับสนุนเพราะช่วยโลกให้ยั่งยืนหรือว่าคุณกังวลเรื่องความปลอดภัยและผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมบางคนอาจโต้แย้งว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีกว่าพลังงานฟอสซิลแต่คนอื่นอาจเห็นว่าเป็นการเปิดประตูสู่ปัญหาใหม่ๆมาคุยกันในคอมเมนต์สิครับ และจำไว้นะหากมีข่าวสารดีๆสาระดีๆแบบนี้คอลัมน์ IT Talk ก็จะนำมาฝากกันอีกแน่นอน